สามพรหมยุทธ์ขีดสุด ใครเก่งที่สุด หลายคนคงเข้าใจผิดคิดว่าฝีมือของสามพรหมยุทธ์ขีดสุดในภาคแรก ได้แก่ ถังเฉิน ป๋อไสซี และเชียนต้าหลิว มีความเก่งที่ห่างกันไม่มากนัก หรือบางคนคิดว่าป๋อไสซีเก่งที่สุดตามที่อนิเมะมีการอธิบายไว้ แต่รู้หรือไม่ จริงๆแล้วคนที่เก่งที่สุดในบรรดาพวกเขาทั้งสามคน คือถังเฉิน อ้างอิงจากนิยายตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ก่อนบททดสอบที่เจ็ด ป๋อไสซีได้บอกถังซานว่าในบรรดาพวกนางสามคน คนที่เก่งที่สุดจริงๆแล้วคือถังเฉิน เพราะเขาสามารถเข้าถึงระดับ เก้าสิบเก้า ได้ด้วยตัวเขาเอง โดยไม่พึ่งพลังของเทพ และเขายังก้าวขึ้นถึงระดับนี้ได้เร็วกว่าเทพสมุทรถึงสามปี แล้วก็ได้ช่วยป๋อไสซีและเชียนต้าหลิวเพิ่มระดับ ป๋อไสซีบอกว่าด้วยความสามารถของเขาและเชียนต้าหลิวไม่สามารถขึ้นถึงระดับนี้ได้ด้วยตัวเอง พวกเขาทั้งสองได้ทำบททดสอบของเทพ ป๋อไสซีทำบททดสอบของเทพสมุทร เฉินต้าหลิวทำบททดสอบของเทพทูตสวรรค์ เพราะฉะนั้นเวลาต่อสู้กันในมหาสมุทร ป๋อไสซีจะได้เปรียบ ต่อสู้กันบนท้องฟ้า เฉินต้าหลิวจะได้เปรียบ และต่อสู้กันบนบก ถังเฉินจะได้เปรียบ แต่ถึงอย่างนั้น ป๋อไสซีก็ยังพูดว่าคนที่เก่งที่สุดในบรรดาพวกเขาทั้งสามคนก็คือถังเฉิน